ได้มาเนาะมาส่งพี่โม เป็นไงบ้างวันนี้แบบได้เดินทางมาร่วม
ค่ะ
ไว้อาลัย
ก็ยังรู้สึกเหมือนใจหายนะคะแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่า
แม่ยืนปกติก็ได้
ไม่อยากจะเชื่อว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็ รู้สึกอยากให้มีแบบยุติธรรมเกิดขึ้นกับพี่แตงโมด้วยค่ะ
ส่วนตัวเราติดตามข่าวอะไรไงเขาบ้าง
ติดตามข่าวตลอดเลยค่ะติดตามข่าวตลอด แล้วก็มีการคุยกับพี่เอศุภชัย
อืม
เป็นระยะแล้วคุยกับพี่อ้ำพัชราภาด้วยว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอัปเดตกันตลอดเวลาแล้วก็ ยังรู้สึกช็อกมากๆคือไม่อยากจะเชื่อนะคะ
อืม
คือปอยจำได้แล้วว่าตอนที่ยังหาร่างพี่แตงโมไม่เจอเนี่ยก็เครียดมาก ค่ะ
ตอนทราบข่าวตอนแรกเราตกใจไหม
เราไม่เชื่อมากกว่าอะค่ะเราเข้าใจ ว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วก็เข้าใจว่าเดี๋ยวก็ต้องแบบเจอพี่แตงโมไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้เพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วแบบคือเราก็รู้จักกับพี่แตงโมแล้วเขาก็เป็นคนไม่มีเหมือนกับเราไม่มีลางอะไรเลยไม่มีลางบอกเหตุใดๆเลยอะค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้มีโอกาสได้คุยกับพี่โมไหมคะ
ได้คุยค่ะ
อืม
ก็คือไม่นานเนาะก่อนที่จะ
ไม่นานใช่ค่ะ
ก็นี่คือหนึ่งสิ่งที่ทำให้ใจหาย
มันใจหายมากเพราะว่าเราเวลาเราเจอกันเราก็จะเราทุกคนจะรู้นิสัยพี่แตงโมคือเขาจะเล่นกับเราแบบ ไม่มีแบบไม่มีโอ้ขนลุก <chuckles> คือไม่มีภาพเลยนะคะเวลาเราเล่นกันนะเราก็จะแบบสนุกกันสนานกันมากแซวกันแบบว่า
อืม
ชนิดแบบถึงพริกถึงขิงเลยแล้วก็ แล้วพอมาสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ความทรงจำปอยที่เกี่ยวข้องกับพี่แตงโมก็ยังมีแต่ความสนุกสนานแล้วก็ความน่ารักของพี่แตงโม อยู่ทั้งหัวใจอะค่ะ
moment อะไรความน่ารักของพี่โมที่แบบว่า
ความประทับใจ
ที่เราประทับใจมากปอย
คือ
จากที่เรารู้จักเขามา
แม่ม
เขาก็จะชอบพูดว่า ประมาณว่าแบบว่า ปอยเนี่ยนะแบบ สวยมากอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ชอบแกล้งแล้วปอยก็จะบอกว่าเขาก็สวยมากเหมือนกันก็คือเราโตมาในยุคที่แบบในวงการบันเทิงเนี่ยใกล้ๆกันหมดเลยนะคะเราเห็น พัฒนาการแล้วก็ในช่วงเติบโตในช่วงชีวิตเนี่ยมาเหมือนกัน เราเคยผ่านอะไรมาหลายๆอย่างคล้ายกัน ก็เลยเวลาเราเจอกันนะเราจะชอบพูดเรื่องอดีตกันแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องอดีตที่เราเคยทำแบบว่า ทำโปกฮาเอาไว้หรือว่าทำในสิ่งที่เราเคยพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบตลกมาย้อนกลับไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราทำไปได้ยังไง
วันนี้
ใช่
วันนี้
เรารู้สึกติดค้างอะไรไหมคะกับเกี่ยวกับการตายครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือ ตอนนี้ก็ปอยก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันยังคลุมเครือนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว อยากให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันโปร่งใสทุกคนสามารถที่จะ เข้า เรียกว่าสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้เพราะว่าปัจจุบันนี้มันถูกการปิดกั้นมากมายแล้วก็มันเลยทำให้เกิดคำถาม คลางแคลงใจของประชาชนทั้งประเทศนะคะปอยก็ในฐานะไม่ใช่แค่ในฐานะมาวันนี้ฐานะเพื่อนอย่างเดียวคือความคิดเห็นเนี้ยในฐานะของประชาชนทั่วไปด้วยเพราะว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับปอยล่ะหรือว่าคนที่ เกิดขึ้นกับปอยเลยดีกว่ามันจะปอยจะได้รับความยุติธรรมเหมือนบ้างไหม
อืม
มันก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันพอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็สะท้อนกลับไปว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่โมครั้งนี้ มันเป็นการสะท้อนปัญหาทุกระบบ
อืม
ทั้งระบบเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทั้งคนที่มีอิทธิพลนะคะหรือว่าในทั้งกระบวนการยุติธรรมเอ่ยต่างๆเอ่ยเนี่ยมันจะต้องอาจจะต้องมีการบูรณะกันครั้งใหญ่กันเกิดขึ้นเลยค่ะ
พอ
มีข้อไหนที่พอยังไม่เชื่อบ้างไหมคะ จุดไหนที่ยังไม่เชื่อบ้างไหมคะในกับคำที่ให้การของทั้ง5คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้ปอยไม่ได้ไม่เชื่อในสิ่งใดเลยแต่ปอยรู้สึกว่าปอยรู้สึกโดนปิดกั้นในการเข้าถึงข้อมูลมากกว่า
อืม
คือจริงๆแล้วถ้าข้อมูลถูกเปิดเผยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงได้อย่างโดยเฉพาะพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องเข้าถึง นะคะพอเราเข้าไม่ถึงเนี่ยมันทำให้เราสามารถจินตนาการได้อย่างเยอะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยปอยรู้สึกว่าถ้าไม่อยากให้เกิดการจินตนาการเกิดขึ้นเนี่ยต้องเปิดเผยข้อมูล
อืม อืม
ค่ะ
อยากให้มีความชัดเจนอะเนาะเพื่อที่จะ
มันต้องโปร่งใส
อืม
ต้องโปร่งใส
โอเคเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ
ทำแม่อิน